สีนี้ก็ดุดีนะ เออพี่ว่าสีนี้ดุ
โอ้ผู้หญิง
มันเหมือนน้ำทะเลลึกดิ ต้องหารถไปรับเคสแบบไม่เหมือนคนในช่างแล้วแหละไม่เหมือนคนในอู่เลยอะ
The girl them skill arty. Sean Paul, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Sean Paul say.
เนียนจะ ตรงหน้าขอ10 คะแนนครับ
เอออ้าว
เฮ้ย เออก็ยังดียังไม่หลุดยังไม่หลุด
โอ้ยกดดีบอกว่า มามา
เรื่องนี้สวยอันนี้สวย เอาลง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 เล็กต่อเล็กต่อ เรื่องนี้สวยมาก สวยสวยโมสวยอันนี้สวย ทำไมดิฟได้วะพี่อยากดิฟได้มากกว่าแม่งเท่ดีว่ะ อ่ะรถน้องกูกูก็นึกว่าใคร ทำไมครับขี่ไงให้พังครับคันเนี้ยแก๊งเนี้ยขี่ไงให้พังครับ
ฟิวมาครับฟิวมาครับ
รถมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับไปกลับอู่ดีกว่าเรา ลงเขาว่าง่ายๆแล้วขึ้นเขาง่ายกว่าเยอะเลยพี่
ขึ้นเขาเหรอ
ใช่
ขอดูครับ
ได้ฮะ ไปรีบกลับอู่ไปโชว์เฟี้ยวๆไป
เย้เค สวยจริง เออทำไมขึ้นเขาถึงรู้สึกว่าง่ายกว่า
มันคุมแรงเครื่องได้พี่ เหมือนแรงเครื่องถ้าเกิดมันมาเยอะเงี้ยเราก็ปล่อย ไอ้ชิปไม่ต้องใช้มากเงี้ยปล่อยให้รถสไลด์ไปเอง
เราจูน Supra ให้พี่หน่อยดิจูน Supra ให้มันเป็น Supra drift ให้พี่หน่อย
ส่วนว่า drift แบบไอ้เนี่ยนะพี่แบบให้ว่าคุมเบรกแรงอะไม่ต้องกด shift อะ มันจะมีแบบกด shift กับไม่กด
ก็ได้นะ
shift อะแต่ไม่กด shift มันจะยากกว่าผมไม่ค่อยแนะนำ
สำหรับคนเบื้องต้น โมคิดว่าไงอ่ะ
ก็ผมว่าหัดใช้เป็นตัว shift ไปเลยก็ได้ครับมันเป็นอารมณ์เหมือนว่าเป็นเบรกมืออะ ให้หัดเป็นตัวนั้นไปเลยดีกว่า
ได้
เพราะที่ผมใช้มันก็เป็น shift off shift on อะ ลืมกด เพราะที่ผมใช้มันก็เป็น shift off shift on อะมันเลยรู้สึกง่ายกว่า
ปกติเวลาพี่ drift พี่ก็ลาก shift มาแหละครับ
ใช่ถ้าเกิดพี่มีพื้นฐานกด shift ปุ๊บพี่ก็มาจับจังหวะว่าเออถ้ารถจะหลุดโค้งอะเราก็ไป shift เลยทีเนี้ย พอถ้าเกิดแบบโค้งมันไปไม่ถึงเนี่ยเราก็กด shift ส่ง
Skill Thunderfall, some give it up, some give it up, some give it up to our girls.
น่าสนใจ
5 million and 40 naughty shorty, baby girl, all my girls, all my girls.
มากเลย
Thunderfall say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm.
คือมาที่ไม่ได้ สนใจเรื่องเท่เลยอะคือเรื่อง ความมันล้วนๆเลย
Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on.
ใจมันชอบ
And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา Supra ไปแก้ให้พี่หน่อยดิแก้มัน
Oh, oh.
drift ให้หน่อยดิ
ได้พี่ ผมเสียครั้งละ50,000เลยนะทีเนี้ย
ได้เสียแค่ค่ากล่องใช่ไหมค่าแรงน้องไม่มีใช่ไหม
ได้ได้ ใช่ครับ ถ้าเป็นจุดแก้จะไม่เสียครับ
จัดไป กลับไปอู่ก่อนเลยเดี๋ยวเอา GTR ไปเก็บเอา Supra มา
แล้วเมื่อกี้ชนเหรอ
เพื่อจะ
ไม่ชน
ความมันของเราพี่นึกว่าเราเล่นเพย์นะเนี่ย
<laughs>
ลื่นมือจัด
แป๊บนึงนะ พี่เจอซูเปอร์มาแล้วนี่
เอ้ยพี่เอา Supra มาเหรอเออเออ ไปลองเล่นกัน
ได้พี่